ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาคำนวณสูตรหวยสามตัวบนตรงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับคำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการรับชม ในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมเราไม่สนับสนุน การพนันใดๆทั้งสิ้นวันนี้เราจะมาคำนวณสูตรหวยสามตัว บนตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับสามตัวบนตรงๆการคำนวณนี้ของเราก็มี สามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนี่เราก็จะมีการคูณและหลังจากนั้นเราก็จะมาบวกพอบวกเสร็จแล้วเราจะมีตัวยืนนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งตัวยืนของเราก็คือเลขหนึ่ง ส่วนสูตรที่สองนั้นเราก็จะมาคูณแล้วก็จะมาบวกกันตัวยืนของเราก็คือเลขหก เราก็จะ เอามาบวกทุกครั้งนะครับส่วนสูตรที่สามนั้นก็คือตัวยืนของเราก็คือเลขสี่นะครับเลขสี่เราจะมาบวกทุกครั้ง หลังจากนั้นแล้วเราได้สามสูตรแล้วมารวมกันเราก็จะมัดมาเป็นเลขนะครับว่าได้เลขอะไรมั่ง ก่อนอื่นเราก็มาคำนวณกันเลยนะครับเราก็เอาหลัก หลักหมื่นนะครับมาตั้งนะครับนะก็คือเลขหนึ่งเนี่ยนะครับก็คูณด้วยห้าเลยนะครับ ห้าหนึ่งห้านะครับหลังจากนั้นก็ไปเอาเลขเจ็ดนี่มานะครับเอาเลขเจ็ดมาแล้วก็เอาเลขห้านี่มานะครับเนี่ยตามที่ผมขีดไว้นี่นะครับ เลขห้ามาแล้วเอาเลขหนึ่งนี่มานะครับ ห้าหนึ่งห้านะครับห้าบวกเจ็ดบวกห้าบวกหนึ่งได้สิบแปดนะครับสูตรที่หนึ่งเราได้เลขแปดนะครับสูตรที่หนึ่งเราได้เลขแปด มาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง เราก็เอาหลักสิบของเลขท้ายสองตัวเนี่ยนะครับเนี่ยคือเลขห้าเนี่ยมาตั้งนะแล้วคูณด้วยสองนะครับ แล้วเราก็ไปเอาหลักพันนะครับหลักพันคือเลขเจ็ดเนี่ยนะครับมาตั้งคูณคูณด้วยสองเหมือนกันนะครับคูณด้วยสอง แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอาตัวบวกมานะครับมา สองห้าสิบใส่ศูนย์นะครับสองเจ็ดสิบสี่ได้สี่นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปเอาเลขหนึ่งนี่มานะครับตามที่ผมขีดนะครับเอามาบวกนะครับและเอาเลขหกนี่มานะครับมาตั้งแล้วบวกแล้วดึงตัวยืนของเราคือเลขหกนะครับมาบวก ศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งบวกหกบวกหก ได้สิบเจ็ดนะครับสูตรที่สองเราได้แล้วนะครับเลขเจ็ด แล้วมาหาสูตรที่สามนะครับสูตรที่สาม เราก็เอาหลัก หมื่นเนี่ยนะครับมาตั้งนะครับคือเลขหนึ่งนะครับคูณด้วยสามนะครับหลังจากนั้นเราก็คูณกันเลยนะครับ สามหนึ่งสามได้สามนะครับแล้วเราก็ไปเอาสี่นี่มานะครับตามที่ผมขีดไว้ในนะเลขสี่ เลขห้า เลขสอง เลขห้านะครับแล้วดึงตัวนี้มาบวกนะครับ สามหนึ่งสามนะครับได้สาม สามบวกสี่บวกห้าบวกสองบวกห้าบวกสี่ เท่ากับยี่สิบสามนะครับ สูตรที่สามเราก็ได้แล้วนะครับ ยี่สิบสามเราก็เอาแต่เลขสามนะครับ สรุปแล้วสามสูตรนี้มารวมกันก็ได้แปดเจ็ดสามนะครับแปดเจ็ดสาม เรามาดูรางวัลที่ หนึ่งของเดือน มีนานะครับวันที่สิบหก วันที่สิบหกนี่นะครับของเดือนมีนาหวยก็ออก ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามนะครับแปด เจ็ด สาม เจ็ด สามของเราก็มีนะครับเนี่ยเจ็ด สาม แปด เจ็ด สามเนี่ยนะครับของเราก็เข้ากลงๆไม่ต้องกลับนะครับ คราวนี้เราก็มาหาสูตร มาคำนวณกันต่อนะครับเราก็เอา หลักหมื่นนะครับมาตั้งนะครับคือเลขสองนะครับก็คูณด้วยห้านะครับคูณด้วยห้า แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอา เลขห้านะครับนี่นะครับเลขห้าเนี่ยครับมาตั้ง คูณนะครับแล้วเอาเลขสามนี่มาตั้งคูณแล้วดึงนี่มานะครับ ตัวยืนของเราคือเลขหนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง สองห้าสิบนะครับเรามาคูณเลยสองห้าสิบใส่ศูนย์ แล้วเอาเลขห้านี่มานะครับ ตั้งบวกนะครับ แล้วเอาเลขสามนี่มานะครับบวกศูนย์บวกห้าบวกสามบวกหนึ่งได้เก้านะครับ ได้เก้าสูตรที่หนึ่งเราได้แล้วนะครับเลขเก้า มาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองเราเอาเลขเจ็ดนี่ มาตั้งคูณด้วยสองและเอาเลขห้านี่มาตั้งคูณด้วยสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเลขสองนี่มาตั้งนะครับแล้วเอาเลขแปดนี่มาตั้งแล้วดึงเลข หกนี่ลงมานะครับ สองเจ็ดสิบสี่นะครับเราได้เลขสี่แล้วครับสองห้าสิบเราได้ศูนย์แล้วครับ สี่บวกศูนย์บวกสองบวกแปดบวกหกนะครับได้ยี่สิบนะครับ สูตรที่สองเราก็ได้ยี่สิบเลยนะครับมาหาสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามก็ เราก็เอาหลัก หมื่นนะครับคือเลขสองนี่มาตั้งนะครับแล้วก็คูณด้วยสามนะครับ คูณด้วยสามนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เอาเลขศูนย์นี่มามาตั้ง แล้วเอาเลขเจ็ดนี่มา เอาเลขสามนี่มา เอาเลขเจ็ดนี่มานะครับเรามาคูณกันเลยนะครับสาม สอง หกนะครับได้หก หกบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกสามบวกเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเจ็ดนะครับสรุปแล้วสูตรที่สองนี่ เราก็ได้รวมกันแล้วนะครับได้เก้าศูนย์เจ็ดนะครับหวยก็ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดนะครับตามที่เราคำนวณนะครับก็รู้สึกว่าไม่ต้องกลับนะครับของเราก็เข้าเต็มๆนะครับเรามาดูในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ หวยก็ออก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ดนะครับเนี่ยเก้าศูนย์เจ็ดของเราก็เข้านะครับเข้ากงๆเลยนะครับนะ เรามาคูณกันต่อนะครับเราก็เอาเลขแปดนี่นะครับของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมาตั้งแล้วก็คูณด้วยห้านะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเอาเลขเจ็ดนี่มานะครับมาตั้งแล้วก็เอาเลขเก้านี่มาตั้งแล้วดึงเลขหนึ่งตัวยืนของเรามานะครับมาบวก ห้าแปดสี่สิบนะครับเรามาคูณกันเลยนะห้าแปดสี่สิบก็ใส่ศูนย์นะครับหลังจากนั้นก็ศูนย์บวกเจ็ดบวกเก้าบวกหนึ่ง ก็เป็นสิบเจ็ดนะครับเราก็ได้เลขเจ็ดแล้วนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับเราได้เลขเจ็ดนะครับมาหาสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง เราก็เอาเลข เก้านี่มาตั้งนะครับคูณด้วยสองแล้วเอาเลขเจ็ดนี่มาตั้งคูณด้วยสองนะครับ สองเก้าสิบแปดนะครับเราก็ได้เลขแปดนะครับ สองเจ็ดสิบสี่แล้วก็ได้เลขสี่นะครับหลังจากนั้นเราก็เลขแปดนี่มาตั้งบวก แล้วก็เอา เลขเก้านี่ มาตั้งบวกแล้วก็เอาดึงเลขหกลงมานะครับมาบวกนะครับมาบวกกัน สองเก้าสิบแปดนะครับสอง สองเจ็ดสิบสี่นะครับเราก็ได้สิบสี่ แปดบวกสี่บวกแปดบวกเก้าบวกหกนะครับก็ได้สามสิบห้านะครับได้สามสิบห้า เราก็ได้แล้วนะครับสูตรที่สองก็คือเลขห้ามาหาสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม สูตรที่สามก็คือ เอาเลขแปดนี่มาตั้งนะครับเลขแปดแล้วก็คูณด้วยสามนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาเลขศูนย์นี่มาตั้งบวกนะครับเอาเลขศูนย์นี่มาตั้งบวกเอาเลขเจ็ดนี่มาตั้งบวกเอาเลขเก้านี่มาตั้งบวกดึงตัวสี่ยืนมามาบวกนะครับ สามแปดยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่นะครับสี่บวกศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกเก้าบวกสี่เท่ากับยี่สิบสี่ สรุปแล้วสามสูตรนี้มารวมกันเราก็ได้เจ็ด ห้าสี่ นี่นะครับเจ็ดห้าสี่ เราก็มารอลุ้นกันนะครับว่าวันที่สิบหกเมษายนนี้ จะมาไหมเจ็ดห้าสี่นะครับเรามารอผลกันนะครับ ครับคลิปนี้นะครับนะถ้าหากว่า ท่านฟังแล้ว มีความพอใจท่านก็ช่วยกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ ในวันหน้าผมก็จะมาลงให้ท่านชมนะครับ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับสวัสดีครับ